เทคนิคการเลือกสร้อยคอแต่งตัวให้ดูแพง วันนี้พี่ต่ายก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาฝากทุกๆคนค่ะ เกี่ยวกับการเลือกสร้อยคอนะคะว่าเอ๊ะสร้อยคอเนี่ยมันมีตั้งหลากหลายแน่แล้วเราควรจะเลือกแบบไหนที่มันเป็นแบบที่เรารู้สึกว่าเออมันเหมาะกับเรานะคะวิธีการง่ายๆค่ะ เราอาจจะไปหาเชือกนะคะ หรือว่าใครมีเส้นแบบนี้ก็เอามาวัดได้นะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยเราก็วัดจากหน้าผากของเรานะคะ จุดสูงสุดของเราตรงนี้จนถึงปลายคางของเรานะคะ พอเราวัดได้ตรงนี้นะคะ เราก็ทิ้งสร้อยตรงนี้ลงมานะคะ อันนี้จะเป็นโฟกัสแรกก็คือจุดตรงนี้ค่ะที่จะเห็นหัวไมค์จุดนี้จะเป็นจุด first point นะคะ ที่เป็นความยาวของสร้อยคอที่เหมาะกับเรานะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจุดจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับขนาดของสัดส่วนใบหน้าเรานะคะ และสำหรับจุดที่สองนะคะ ที่เมื่อกี้พี่ต่ายวัดไปว่าส่วนที่กว้างกับถึงปลายคางอยู่ตรงจุดนี้ ดังนั้นจุดที่สองของพี่ต่ายก็จะอยู่แถวๆตรงตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรามาดูนะคะว่าเลเวลความยาวของตัวสร้อยคอเนี่ยที่แบ่งเป็นหกระดับเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ ระดับแรกค่ะเรียกว่า collar นะคะ collar นะคะก็จะเป็นสร้อยคอที่อยู่ติดๆแถวๆคอเราตรงนี้ค่ะ จะมีความยาวสั้นสุดเลยนะคะ ประมาณ สิบสี่ นิ้วด้วยกันค่ะ เลเวลที่สองค่ะ เรียกว่าตัว choker หลายๆคนอาจจะรู้จักตัวนี้ดีนะคะ ก็จะอยู่แถวๆคอเราเหมือนกันค่ะ แต่จะมีความยาวมากขึ้นกว่า collar นิดนึงอยู่ที่ประมาณ สิบหก นิ้ว มันก็จะอยู่แถวๆแถวๆไหปลาร้าเราอะนะคะ ส่วนเลเวลที่สามค่ะ เรียกว่า Princess นะคะ Princess นี่ก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้วด้วยกันนะคะ ตัว Princess นะคะก็จะอยู่ใต้ไหปลาร้ามานิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงดูจากรูปทุกคนก็จะเห็นความแตกต่างระดับความยาวนะคะ ส่วนต่อมาค่ะเรียกว่าเมทินีนะคะ ความยาวของเมทินีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นิ้วถึง ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ก็จะอยู่โค้งลงมาตรงแถวๆหน้าอกของเราอะนะคะของผู้หญิง แล้วก็ถ้าจะให้ยาวไปกว่านั้นเนี่ยเราเขาก็จะมีชื่อที่ความยาวที่ประมาณ สามสิบ นิ้วเนี่ยเรียกว่าโอเปร่านะคะ ก็จะยาวมาแถวๆแถวๆตรงเกือบๆถึงเอวอะนะคะ แต่ถ้ายาวมาถึงเอวเนี่ยเรียกว่าโรบนะคะ ความยาวประมาณ สามสิบสาม นิ้วขึ้นไป ก็จะอยู่แถวๆตรงช่วงเอวเลย คือสร้อยคอเนี่ยมันจะมีระดับความยาวของมันนะคะ แต่นี้เราจะใส่ความยาวระดับมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนความสูงของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่างเมื่อกี้นี้ตอนต้นที่พี่ต่ายพูดถึงการใส่ระดับความยาวก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของใบหน้าเราเช่นเดียวกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคง่ายๆที่พี่ต่ายนำมาฝากนะคะสำหรับการเลือกสร้อยคอให้เหมาะสมกับรูปร่างของเรา แล้วก็เหมาะกับสัดส่วนใบหน้าของเรา อย่างวันนี้นะคะพี่ต่ายตั้งใจเลยค่ะว่าอยากจะให้ลองดูนะคะว่า การที่เราเลือกสร้อยคอเนี่ยค่ะ สามารถจะเพิ่มลุคเราให้ดูแพงได้นะคะ เห็นไหมคะว่าชุดเราเรียบๆนะคะ แต่พอเราใส่สร้อยคอลงไปแล้วนะคะ จะสังเกตว่าจากความเรียบเนี่ยค่ะ ก็จะเพิ่มให้มีมิติของความโดดเด่น แล้วการแต่งตัวของเราก็จะดูแพงขึ้นค่ะ ก็เลยอยากจะเอาเคล็ดลับดีๆอย่างนี้ละค่ะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ เผื่อเอาไปใช้กันได้ในชีวิตประจำวันค่ะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับ I am good กับพี่ต่าย Image Trainer ค่ะ ที่อยากจะเอาคลิปดีๆนะคะ เอาสาระความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิต หรือว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ มาฝากพวกเราทุกๆคนค่ะ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ I am good กับพี่ต่าย Image Trainer ค่ะ ที่อยากจะทำให้ทุกคนรู้สึกดีกับตัวเองและรักตัวเองค่ะ